ครับกอล์ฟซุมมักเลาะนะครับ วันนี้นะครับกอล์ฟซุมมักเลาะก็จะพามาเลาะอีกแล้วนะครับเลาะจังหวัดกำแพงเพชรเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นเลาะน้ำตกนะครับ เชิงธรรมชาตินะครับ เป็นน้ำตกคลองน้ำไหลนะครับอำเภอคลองลานนะครับ จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ก็ จะมาดูกันว่าในโซนนี้อุทยานแห่งชาติคลองลานนะครับ มันจะมีอะไรบ้างที่ท่องเที่ยวนะครับ ก็จะมีลานกางเต็นท์นะครับ เส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับร้านค้าสวัสดิการของที่ระลึกนะครับ แล้วก็จะมีน้ำตกสวยงามนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันเลยครับมา ช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงแบบเหมือนช่วงมีน้ำนิดนึงนะครับ น้ำตกก็จะเป็นสายให้เราเห็นนะครับ อ่าก็ไม่ถือว่าแล้งมากนะครับ แล้งเป็นบางที่ <laughs> นักท่องเที่ยวช่วงนี้ก็ไม่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเรายังอยู่ในช่วงเหตุการณ์ของแบบโควิดอยู่นะครับโควิด สิบเก้า นะครับ นักท่องเที่ยวก็เลยยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ก่อนจะเข้ามาก็มีการตรวจวัดอุณหภูมินะครับ มีการเขียนชื่อเบอร์โทรไว้ด้วยนะครับ แต่ตรงนี้ใช้ไทยชนะไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีสัญญาณนะครับ อ่าดูครับน้ำตกครับ เดี๋ยวก๊อฟซูมักเลาะจะพาเดินดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นรูปน้ำตกใกล้ๆนะครับ น้ำตกไม่สวยเหมือนไกลนะครับ มันเรามาระยะใกล้เกินไป แต่น้ำกำลังดีพอดีเล่นนะครับ น้ำใสมากครับ มีปลาด้วยนะครับ มองไปเห็นปลา ปลาเยอะแยะ อ๋อปลาตากลมนะครับ มีนะครับ นี่นะครับ ก็จะไหลสวยงามนะครับ นี่นะครับจะเป็นน้ำไหลนะครับ น้ำก็ค่อยๆไหลลงมานะครับ มันจะหลายสายมากนะครับ น่ะน้ำตกลงมาแล้วมันจะไปหลายสายมากฝั่งโน้นก็มีนะครับ น้ำเย็นมากนะครับ ไหลเชี่ยว ไม่ได้เอาชุดมาเลยไม่ได้เล่นน้ำนะครับ ต้องรอบหน้า เสียงน้ำเย็นสดชื่นนะครับ ใช่อ่ะ มานะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูน้ำตกใกล้ๆอีกนะครับ <laughs> เหนื่อยนิดนึงนะครับ บันไดมันก็ยาวนิดนึงนะครับ ครับ นี่นะครับ เนี่ยครับก็จะเป็นป่าไผ่นะครับ ป่าไผ่สวยงามนะครับ ยาวเลย รู้สึกว่า <laughs> เหมือนจะเหนื่อยแต่ยังไม่ขึ้นไปนะครับ ก็ขึ้นมาสูงพอสมควรนะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับ ดูน้ำตกใกล้ๆ ก็จะมีป้ายบ่งชี้นะครับ เขตเป็นอันตรายห้ามลงเล่นน้ำนะครับ ข้างบนนะครับ ก็จะมีสถานีให้เราไปศึกษาดูหลายหลายที่นะครับ มีบันไดขึ้นไปนะครับ มีทางขึ้นไปมีประมาณสิบสองสถานีนะครับ ซึ่งวันนี้กอล์ฟซุมมักเลาะก็ไม่สามารถพาทุกท่านขึ้นไปได้นะครับ เพราะว่าไม่ได้เตรียมพร้อมมานะครับ เดี๋ยวก็เหนื่อยนี่ก็เหมือนฝนจะตกนะครับ ฝนตก ครับสำหรับ คลิปคลิปสั้นๆนะครับน้ำตกคลองน้ำไหลนะครับอำเภอคลองลานนะครับ จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ก็จะจบเพียงสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับแนะนำที่เที่ยวนะครับ เดี๋ยวยังไงเจอกันในคลิปหน้านะครับ ครับผมบ๊ายบายครับ